ชายคนหนึ่งซื้อปลามาจากตลาด และเขาก็บอกภรรยาของเขาว่าที่รักทอดปลาให้ผมหน่อยได้ไหม เดี๋ยวผมไปดูหนังสักเรื่องหนึ่งกลับมาผมจะมากินทอดปลาของคุณนะ เมื่อภรรยาได้ยินว่าสามีจะไปดูหนัง เธอก็บอกว่า ที่รักฉันขอไปด้วยได้ไหม เมื่อสามีได้ยินก็ตอบกลับมาว่า คุณทอดปลาทำกับข้าวอยู่ที่บ้านนี่แหละ เดี๋ยวผมไปดูคนเดียว ค่าตั๋วก็แพง เดี๋ยวผมกลับมาจะมาเล่าเรื่องให้ฟังนะ แล้วชายคนนั้นก็ออกไปดูหนัง เมื่อเขาดูหนังจบก็กลับมาที่บ้าน แล้วเดินไปที่ห้องครัว แล้วก็ถามภรรยาของเขาว่า คุณปลาทอดของผมอยู่ไหนอะภรรยานั่งอ่านหนังสืออยู่ ก็ตอบกลับมาอย่างสงบว่า ฉันกินมันไปหมดแล้วล่ะคุณ มานี่สิ มานั่งใกล้ๆฉันนี่ เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังว่ามันอร่อยยังไง เรื่องนี้บอกอะไรกับเราบ้าง เรื่องนี้บอกกับเราว่า เมื่อคุณปฏิบัติกับคนอื่นยังไง คนอื่นก็จะปฏิบัติกับคุณแบบนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้สิ่งดีๆจากคนอื่น เราต้องมอบสิ่งดีๆให้กับคนอื่นเช่นกันค่ะ สำหรับวันนี้ masterPU ครูสอนตัดต่อ สวัสดีค่ะ